ลัคนาราศีตุลเป็นธาตุลม มีสัญลักษณ์เป็นตราชั่ง มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด เป็นคนรักความยุติธรรม ยึดเหตุและผลเป็นหลัก รังเกียจความเหลื่อมล้ำ ไม่เอาเปรียบคนอื่น และไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบเช่นกัน ยึดมั่นในความถูกต้อง ถ้าได้ตัดสินใจในสิ่งใดแล้ว ก็จะฝังใจกับเรื่องนั้นๆ ยากที่คนอื่นจะเข้าไปเปลี่ยนความคิด ชาวลัคนาราศีตุลมีสติปัญญาเป็นเลิศ โดยเฉพาะในเชิงของการเปรียบเทียบ เช่น ถ้าคุณอยากจะซื้อสินค้าสักชิ้น ยังลังเลว่าระหว่างสองยี่ห้อ จะซื้อยี่ห้อไหนดี ชาวลัคนาราศีตุลจะช่วยคุณเลือกได้อย่างสนิทใจ ชาวลัคนาราศีตุลมองโลกในแง่ดี เป็นการมองเห็นทั้งสองด้าน แต่หยิบเอาด้านดีใส่ให้กับชีวิต ต่างกันกับคนที่มองเห็นโลกเพียงด้านเดียว แล้วเรียกว่ามองโลกในแง่ดี ชาวลัคนาราศีตุลอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์ตัวแทนแห่งความงาม จึงเห็นคุณค่าในความงดงามของสรรพสิ่งรอบตัว มีสุนทรียศาสตร์เป็นอารมณ์ประจำใจ จึงมีอารมณ์ศิลปิน ชอบเสพหรือเป็นผู้สร้างงานศิลปะแขนงต่างๆ ชอบเสาะแสวงหาสีสันความสุขความสะดวกสบายให้กับชีวิต มีความสนุกสนานร่าเริงมีชีวิตชีวา มีน้ำใจไมตรีเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ดาวศุกร์ยังทำให้เป็นคนมีเสน่ห์ มีจินตนาการสูง เป็นที่รักชอบของคนทั่วไป ชาวลัคนาราศีตุลเป็นคนโรแมนติก เมื่อใดที่รู้สึกว่าได้พบกับความรักที่แท้จริง ก็พร้อมที่จะมอบความรักแบบทุ่มเทให้กับคนที่เขารักอย่างเต็มที่ แต่ในเมื่อรักแรงเมื่อถึงคราวชังก็ชังแรง ชนิดฝังใจจำ ดุจดังตราชั่งสัญลักษณ์ประจำราศีที่มีความเที่ยงตรง ใครทำอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลไว้ เขาจะเก็บไปคิดและฝังใจจำ เนื่องจากลัคนาจำเป็นจะต้องใช้เวลาเกิดในการคำนวณ ใครที่ยังไม่รู้ว่าลัคนาของตัวเองอยู่ราศีไหน ให้เข้าไปดูในโปรไฟล์ของอาจารย์แล้วค้นหาคลิปที่อาจารย์ทำเป็นวงกลมสีแดงไว้ให้นี้นะครับ เข้าไปแล้วก็ให้ไปพิมพ์วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิด ลงในคอมเมนต์ อาจารย์จะเข้าไปตอบว่าแต่ละคนมีลัคนาอยู่ราศีไหน ส่วนคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ